ไปอุ้ย
ทำการ อุ้ย
ยัง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hgonkai Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเก็บผลไม้ในสวนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้กระแสแล้วก็เทรนด์ผักผลไม้อบกรอบกำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะมีผู้ช่วยไปเก็บผลไม้ด้วย
ไปไหนกัน ไปเก็บอะไรนะ เดี๋ยวจะไปเก็บอะไรนะ
อันนี้นะคะก็จะเป็น แก้วมังกรนะคะ ซึ่งปีที่แล้วดีที่พวกเราปลูกกันไว้นะคะ ก็ประมาณ 6 เดือนเขาก็ออกลูกแล้วนะคะ เนี่ย น่าจะเอาไปทำผลไม้อบกรอบได้นะคะ ทุกคนป้าเนี่ยเราตามน้องเดวกับคุณย่าไปเลย ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็จะรกๆหน่อย นี่ แก้วมังกรที่เราปลูกกันไว้เมื่อคะต้นๆที่เราเปิดช่องนะคะ นี่ ตรงนี้
โอ้ย
บิดเลยไม่ได้เหรอ
นี่ หนึ่งลูก
นี่นะคะ ว้าว ว้าว ลูกสวย
สวยไหมเดว
อันนี้เป็น ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเลยนะคะ
หนามแก้วมังกร มันกัดเดวเหรอ
คราวที่เราปลูกไว้6 เสานะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะ
นี่
เอ๊ได้ผลผลิตเกือบทั้งหมดทุกต้นเลยนะคะ
เดี๋ยวหิ้วมา หิ้วตะกร้ามา หิ้วมาตามมานี่
ไปน้องเดวไปเลย
นี่กำลังออกอีกเนี่ย ว่าจะเอานี้มา
ดูเด็กเก็บแก้วมังกรสิ่
นี อุ้ย
วิระวังหนามนะคะลูก
เดี๋ยวรอตรงนี้แหละ
นี่นะคะ
นี่
นี่เห็นกันเลย นี่เก็บสดๆเลยนะคะ
นี่ อีกลูกนึงอุ้ยอันนี้ลูกใหญ่อ่ะอีต้นเนี้ย นี่ลูกนั้นมดกินไปเลย
จะว่ามันน่าจะสุกเกินปะ
ไม่รู้เอง
เดี๋ยวจะลองเอาแก้วมังกร ไป
อุ้ยไปอุ้ย
ทำการ อุ้ย ลองเอาแก้วมังกร
โอ้
ไปลองทำก่อน หนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะทำออกมาเป็นหน้าตายังไงนะคะ
นู่นมีมะละกอ
จะสู้ผักอบกรอบที่เขากำลังฮิตๆตอนนี้ได้หรือเปล่านะคะ
นู่น
หีพามาดูสภาพเด็กที่เก็บแก้วมังกรเมื่อกี้นะคะ
เมื่อกี้อย่างน่ารัก
เมื่อกี้อย่างน่ารักเลยตอนนี้อาบน้ำแล้วนะคะ ทุกคนหมดแรงเลย ตอนนี้จะนอนแล้วนะคะ
ซองละ100 ดู
เมื่อกี้ไปไหนมาไม่ไปช่วยเขาทำงาน
กินกาแฟ
กินกาแฟโอ้โหโคตรขี้เกียจเลยเตงเนี้ย เมื่อกี้เขาไปเก็บแก้วมังกรกับแม่มา แล้วเขาจะไปทำอันนี้
เหนื่อยไหม
เหนื่อยร้อนโคตรเหนื่อยเลย
เนาะ
เดี๋ยวให้เตงเป็นตัวช่วยไปทำอันนี้นะ ผักอบกรอบ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนเมื่อกี้ได้แก้วมังกรไปแล้วนะคะพอดีเห็นสวนหลังบ้านพี่เอฟบอกว่ากล้วยน้ำว้าของเราได้แล้วเขาไม่ถึงเขาต้องให้เตงเป็นคนฟัน
โอ้โหถึงว่าทำไมชวนมาจังเลย
เออใช่ ก็เมื่อกี้เตง
ชวนจังเลย
ไม่ไปเก็บแก้วมังกรกับเขารอบนึงแล้ว วันนี้ไม่ได้ต้องช่วยกันทำงานค่ะ
ตาย
ไปแล้วโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะจะใช้พี่เอฟ เป็นคนตัดกล้วยนะคะ
เคยเห็นไหมว่าขั้นเทพเขาทำกันยังไง
ทำไมอะคะ
ขั้นเทพเขาจะใช้คนอื่นทำ
<laughs>
<laughs> แต่เพิ่งชวนคุยด้วยใช้สมาธิ
เฮ้ย อ้าวโห แม่สุดยอดเลย
ชวนคุยอยู่นั่นแหละ
ตอนนี้นะคะเราตัดกล้วยไปแล้วนะคะไม่เห็นหน้าพี่เอฟ
ตัดแยก เห็นแล้วโอ้โหเห็นแล้วตัว
นี่นะครับ เดี๋ยวรอให้มันห่ามอีกนิดนึง
อันนี้แหละมั้ง
เหรอ แล้วเราจะไปอบกันนะคะ
นานไหม
ฮะ
อีกนานไหม
อะไรอะ
เนี่ยพ่อเมื่อย
อ๋อเหรอ
เดินมาสักที มาบ้างแล้วตอนนี้
ตอนนี้หั่นแค
บีทรูท
รอทอะไรบีทรู
แล้วก็กล้วย
ทกล้วย นี่
บีทรูทแล้วก็กล้วยแล้ว
กล้วยนี่ ตอนแรกว่าจะเอามาบ่มใช่ปะเลยไม่ได้บ่มเอาแค่เอาเขียวๆเลย
บีทรูทแค่นี้ แล้วก็
ทีนี้ฟักทองไปซื้อมาพี่เอไปซื้อมา
ฟักทอง เดี๋ยวรอพี่เจี๊ยบหั่นฟักทองก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตาต่อไปว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
มันได้กันเหรอ
อ๋อมันต้องให้หนามานะมันถึงจะมีแบบความกรอบไง นี่ครับหั่นแครอทเราจะลองทำให้ดูนะแล้วก็นี้ มะม่วงเราลองทำมะม่วงดู ฟักทอง กล้วยแล้วก็
ไอ้แครอทกับ
บีทรูท
มะม่วงอ่ะน่าจะได้อยู่มั้งฟักทองต้องต่างหาก
ต้องหั่นหนาพอประมาณนะเนี่ย เพื่อที่จะให้มีแบบคาดเดาเอานะว่ามันน่าจะกรอบ <laughs> เอาฟักทองก่อน
เต็งหนาขนาดนี้มันจะไม่หนืดเหรอคะ
มันต้องเอาน้ำออกอีกมันจะยุบ
ค่อยๆ
เอาได้แล้วหนึ่งอย่างเอาออกก่อน
ป้าทำไมไม่เปิดเลยอะคะ
กลัวมันไหม้
เอานี้เดี๋ยวมาเอานี้
นี่
<laughs> ไหน
ร้อนอะ เอาถุงมือจับดิ
ก่อน
ก็ถุงมีก็มือ
ถุงมือก็มี
<laughs> ไหนอะเดี๋ยวดูก่อนดิ
นี่ ทำไมอะ
มัน
เป็นยังไงคะเหมือนฟักทองต้มเลย
นิ่มอ่ะมันยังไม่ มันไม่แห้งเลยฟักทองอ่ะ
เราต้องเอาไปใส่ หม้ออบลมร้อน
เอาฟักทองผึ่งพักไว้ก่อน
อย่าไปยุ่งกับเขา
ลองดูกล้วยเดี๋ยวจะให้ตัวเองดูไงว่าถ้าเกิดใช้กล้วยทำมันจะเป็นยังไงแบบข้างนอกมันอ่ะก็บอกไม่ถูกว่ะ
อ้าวฮะ
เรียง
นี่ก็เต็มแล้วเนี่ย
กล้วย ต้องสองรอบแน่เลย
เอาแค่รอบเดียวก่อนไหมคะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าเวฟอีก กล้วย3 นาที
จำไว้นะเมื่อกี้ฟักทอง5 นาทีนะคะ แล้วก็กล้วย3 นาทีเดี๋ยวลองก่อน เขาว่าซื้อกินง่ายกว่าปะ
ก็ซื้อกินก็ง่ายนี่เราอยากลองดูว่าเราจะทำออกมาแล้วมันได้ไหมไงจะได้รู้ไงถ้าไม่ได้ก็จะได้ <laughs> กินแบบไม่ต้องตะกิดตะขวงใจอะไรเงี้ย
อันนี้มีของอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนาะ
ใช่กล้วยของเราเอง เดี๋ยววันหลังเราทำอันนี้ดีกว่าง่าย
อะไรคะ
กล้วยแขก
กล้วยแขกทำยังไง
กล้วยไทยชุบแป้งทอดอยู่เนี่ยเราบอกกล้วยแขกแขกไม่มีทำ กล้วยทอดอะไรชุบแป้ง
กล้วยทอด
เออช่วยทอดอ่ะช่วยทอดอ่ะ กรอบแน่นอนกรอบกรอบเลยชุบแป้งโกกิก็ได้กรอบกรอบ
เอากล้วยแขกอันนั้นมันกล้วยแขก
กล้ วยแขกไง
กล้วยแขกคือกล้วยทอดที่สุกกล้วยสุกแล้วเอามาทอดชุบแป้งทอดใช่ปะ
กล้วย ก็ใช่กล้วยทอดที่เรากินกันอ่ะเขาเรียกกล้วยแขก
อ๋อเขาเรียกกล้วยแขก
กล้วยตายเลย
ตายแล้วทำไมเขาไม่รู้จักอะ
โอ้นะ
อะไรคะนี่
390
เดี๋ยวฟักทองใส่เตาอบลมร้อนอีกประมาณ10 นาทีใช่ไหมคะพี่เอฟ
ใช่ ลองดูหน้าตากล้วยดิตัวเองจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยกล้วยมันแบบสภาพของมันต้องออกมาประมาณนี้อะไรเงี้ย
เห็นไหนคะ
เนี่ยมันจะแบบมีความแห้งๆแบบนี้เห็นปะเข้าใจปะ
อ๋อ
เออเห็นไหม
กล้วยมันแห้งกว่า
ใช่จะมีความแห้งๆแบบไม่ได้ฉ่ำไง
นี่
จะมีความแห้งหน่อย
เพราะว่าใช้เวลาน้อยกว่าใช่ป่ะ
ๆเออ เราหาสูตรกล้วยได้จากสูตรอย่างอื่นเรายังไม่เป๊ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปว่ากล้วยจะกรอบไหมเดี๋ยวเราต้องเอาเข้าอบอีก กล้วยอบอีก10 นาทีนะ ใช่10ไม่ต้องกลับ เหลืออีกที่ยังไม่ได้อบอ่ะเอาขึ้นไปผึ่งบนถาดไง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ <laughs> ดู
มาชู ดูมาชูชูดู
เดี๋ยวมาดูกันต่อนะตอนนี้พักผึ่งของไว้แป๊บหนึ่ง
สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนต้องขอบอกเลยว่าได้ไม่ครบนะคะตอนแรกจะมีมะม่วงมี แครอทมีกล้วยมีฟักทองแล้วก็จะมีอะไรนะที่ไปเก็บแก้วมังกรใช่ไหมคะก็สรุปว่าไมโครเวฟพังจ้า
แก้วมังกร <laughs> เว็บได้แค่กล้วย
วันนี้ก็เลยได้กล้วยกับฟักทอง2 อย่างนะคะ
กับฟักทอง แล้วก็พอเอามะม่วงเข้าเตา
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟปุ๊บ
ไม่รู้ว่ามันเข้าได้หรือเปล่าอ่ะ
เข้าได้แต่มันช็อตแล้วใช่ไหมมันคงร้อนเกิน
มันแป๊บแล้วมันก็คือไปเลยอะค่ะ
ดับไปเลย
นะ เต็งต้องรีวิวดี
อ่ะเสียบ
เนี่ย
อ่ะบิด
มันไม่ได้มันซี่ เนี่ยก็สรุปว่า
ไม่ติดเลย
มันต้องเปิดก่อนใช่ปะ มันต้องเปิดก่อนใช่ปะ ปกติมันก็พังอยู่แล้ว เนี่ยพอเข้าไปใช่ปะ มันไม่เดินเลย
น่าจะ อะไรนะ อะไรขาดนะฟิวขาดเหรอร้อนเกิน
ร้อนเกิน ทิ้งแล้วมาดูหน้าตากันเลยค่ะทุกคน1 2 ติ้ว
ยัง
โอ้โห พอเหอะ
เราไม่ได้หรอกเอาร้อนร้อนร้อน
เฮ้ย อันนี้เกือบได้
เห็นไหมต้องอีกรอบนึงเราจะทำผักกรอบแบบไม่ได้ทำผักปิ้ง
เราจะทำผักกรอบใช่ไหม
อีกรอบนึง
แล้วมันจะเป็นเหมือนไมโครเวฟไหมคะ
เฮ้ยเตาอบลมร้อนไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห ขอทำอันนั้นก่อนได้ปะไม่ได้
นะต่อไปเลย
กล้วย
อีกห้า
อีก5 นาที
เดี๋ยวอีก5 นาทีเรามาเจอกันถ้าเราผึ่งลมสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเนี่ยมันก็น่าจะกรอบอยู่ปะ
เฮ้ยเกือบได้เกือบได้
ผึ่งไว้ก่อนผึ่งไว้ก่อนผึ่งไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอากล้วยเข้าเดี๋ยวเอากล้วยเข้า
แต่ไม่เอาเหตุการณ์นั้นแล้วนะ
อะไรก็พัง
ไม่เอาเหตุการณ์ไมโครเวฟแล้วนะคะ
จะพังไหมเนี่ย
ถ้าพังก็ต้องขอสปอนเซอร์หน่อย เท ทำไมสีมันไม่เหมือนกันนะคะ
มันก็ไหม้กับไม่ไหม้
เฮ้ย เสียงมา เสียงมา
เฮ้ ยเดี๋ยวมาดูต่อตอนชิมเดี๋ยวทำต่อกัน
แล้วก็เราจะไปกินให้ดูนะคะ ทุกคน อันนี้เลยนะ
อ่ะได้เราเทกล้วยมาหมดเลย เพราะเราได้แค่2อย่างเองเครื่องพัง
นี่ texture ของความกรอบมาแล้วค่ะ ไอ้นั่งเต็มแล้วอ่ะ
เตรียมกินได้อยู่พอนั่งได้ นี่เขานั่งกินผักกันนี่
นี่
อาเดียวนั่งตักฟอก
อาป้าสรุป
สรุปเราได้2อย่างวันนี้เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรเครื่อง
เพราะว่าไมโครเวฟพังนะคะ
ใช่ไมโครเวฟพังนะครับเราก็เลยเวฟได้แค่2อย่าง
เดี๋ยวจะมากินให้ดูว่าอันไหนมันจะกรอบหรือว่าไม่กรอบ ก็อยาก ไม่ได้บอกว่าอยากเล่นนะไม่ใช่เนาะ
<laughs> เราก็อยากจะลองทำดูว่า
เห็นเขาฮิตกินกันจังเลยอ่ะ
ใช่ อ่ะเริ่มจากอะไรกล้วยมันดูดิน้องแทนคุณกินกรอบไหม
ก็อยากลองบ้าง เสียงมาแล้วอ่ะ
นี่ฟังเสียงดิ เห็นไหมนี่กล้วยอ่ะของเดียวหนึ่งอัน ผักกรอบกินโชว์กล้อง
แทนลอง
เนี่ยกล้วยเห็นไหม เอ้าบางอันมันก็ไม่กรอบ เราก็จะอัดเต็มที่เลย
อันเมื่อกี้ปะ
นี่ เดี๋ยวก็กินได้ถ้าอันหลังไม่กรอบ
มันยังเย็นไม่พอมันยังเย็นไม่พอใช่ไหมคะ
เพิ่งออกมา เนี่ย กรอบ
กล้วยอร่อย
กล้วยอร่อย ฟันหักไปแล้วมั้ง <laughs> โอ้แทนคุณกินกรอบทุกอันเลยอ่ะ
อันนี้คือกินเพื่อสุขภาพเหรอวะ
ใช่ กล้วยกรอบ แต่ฟักทองเราทำ
ฮะ
ลองกินฟักทอง
แต่กล้วยที่เอามาทำอ่ะทุกคนก็เห็นแล้วเนาะว่าเขียวๆเลยใช่ไหม
ใช่กล้วยพึ่งกำลังตัดอ่ะกล้วยพึ่งเริ่มกลมแล้วไม่ใช่กล้วยห่ามๆนะกล้วยดิบเลยแหละ อีกสัก 2-3 วันถึงจะเริ่มห่ามเริ่มสุกอะไรเงี้ย โอ้ฟักทองก็กรอบ นี่ ฟันหักไหมแม่ <laughs> กรอบ
จะได้ยินไหมอะ
เป็นบางอัน ฟักทองทำยากเนาะ
ฟักทองมันจะกรอบเป็นจุดๆนะคะทุกคน ตรงนี้ก็คืออันนี้คือเหนียว
กรอบ น้องเนวบอกกรอบ กินเพลินอ่ะกินกล้วยเพลิน
ฟักทองจะหวาน
อ่ะ <laughs> หมุนหมุน คือหมุนจะนั่งตักแม่
เนี่ย อะไรไม่กรอบ
ไม่กรอบ เตาที่สองอะไม่กรอบ เออมันเตาที่สองไม่กรอบอ่ะ
อันนี้ได้สุขภาพล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่สุขภาพล้วน
อันเนี้ยจะบอกว่าที่ทำวันเนี้ยเขาตั้งใจให้เต็งลดความอ้วน
ๆอ๋อเหรอเขาอ้วนเหรอเขาไม่เห็นรู้สึกตัวเลยว่าเขาอ้วน
ใช่ อันนี้ไม่น่ากรอบ
ก็แทนคุณกินกรอบๆหมดไปแล้วอะ เดี๋ยวจะไม่กรอบ ฟันจะหัก มันกรอบมาก <laughs> ที่ทำลองทำมาคือกล้วยอร่อยสุด
เหรอ
เราทำนะต้องบอกว่าที่เราทำกันเองนะใช่กล้วย
เราทำกันเอง อาจจะ อันนี้เป็นสูตรของเตงใช่ไหม
ใช่ เราไม่ ได้บอกว่า
เอาสูตรของใครมาใช่ไหม
ใช่เราก็กินของเราอ่ะอันนี้คือกล้วยอร่อยแล้วก็
เป็นไง อาจจะทำไม่เหมือนของคนอื่นไม่สูตรไม่เหมือนของคนอื่นนะคะคนอาจจะมีน้ำมันหรืออาจจะเอาไปทอดเราก็ไม่รู้นะอันนี้คืออยากลองทำแบบอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้คือ เอาเข้าไมโครเวฟแล้วก็เอามาอบลมร้อน
คืออยากซื้อไมโครเวฟใหม่
แล้วก็ไมโครเวฟพัง <laughs> เพื่อ
เพื่
ใครคนคิดอยากเล่นพี่เจี๊ยบคนคิดอยากเล่นเมื่อเช้า
ออะไร เพื่ออะไร
แล้วก็พังเลย เฮ้ยแต่ฟักทองอร่อยนะ
แต่เขาชอบฟักทองมากกว่าเหรอ
ฟักทองไม่กรอบแต่มันอร่อยออกหวาน
แล้วพี่แทนเป็นอะไรทำไมไม่คุยเลยวะ
ไปละไปหาหมอฟันก่อน
หวานหัก
โอเคค่ะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ
ได้ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครับ
ไก่
ไก่เข้าไล่ไก่เร็วไปไล่ไก่ไปไล่ไก่ไล่ไก่ไล่ไก่เร็ว
อ่ะบ๊ายบายวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ